สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 เมษายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ The Hermit นะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ การทำบุญ การสวดมนต์นะคะ การขอพรนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ด้านของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ ขยันกระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความหวังความฝันนะคะ ความจินตนาการนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของคุณผู้หญิงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสริมเติมแต่งนะคะ บางคนก็ช้อปปิ้งนะคะนะซื้อของสวยๆนะคะ ช่วงเทศกาลนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวิน ไม้เท้านะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารในเรื่องของการงานนะคะ จะได้รับข่าวดี เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ประเภทเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ บางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9720 นะคะ 9720 นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ ก้าวไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะ งานมาก หรือเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ แต่คนวันจันทร์มีความขยันนะคะ เรียกว่ารักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ หรือบางคนก็เขาเรียกว่ามีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ เกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะ สี่ไม้เท้านะคะการงานมีความมั่นคงหรือใครที่ รอคอยนะคะเรื่องการงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune ดวงดีนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ นะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนนะคะจะกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้จะได้รับข่าวดีบางคนมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกันจะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจบางคนเจอกันในสายงานได้นะคะหรือเรียกว่าอายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะโชคลาภบ้านเลขที่นะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข9640นะคะ9640นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ ไป คนวันอังคารนะคะ The Hermit นะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะนะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะทำบุญนะคะสวดมนต์ขอพรนะคะปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะคนวันอังคารช่วงนี้บางคนชอบสวดมนต์นะคะหรือว่านั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงหรือใครที่รองานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะมีโอกาสเริ่มงานทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นการงานนะคะการสอบการแข่งขันการสมัครงานนะคะนะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้นารีอุปถัมภ์นะคะก็เรียกว่าอาจจะเป็นคุณภรรยาก็คุณภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานทางด้านประเภท ความสวยความงามนะคะเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมหรือเกี่ยวข้องกับ ของสวยๆเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะผู้หญิงเข้ามาใช้บริการนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9013นะคะ9013 ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ The World นะคะ The World เขาเรียกว่าความสุข ความสบายอก ความสบายใจนะคะ ณ ช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทาง บางคนพักผ่อนนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ วีซ่านะคะ จะได้รับข่าวดี บางคนเรียกว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะ มีโอกาสพักผ่อนนะคะ Tower การเงินที่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ หรือเรียกว่ามีโอกาสใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะ ทุบขุดเจาะนะคะ โน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ มี Tower เราต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็ก อุบัติเหตุใหญ่นะคะ เราต้อง ระวังต้องรอบคอบนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ การเงินนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เราต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่อาจจะเป็นข่าวดีหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาก็ได้นะคะสองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆ ความรักนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ นะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ ฝากท้องฝากครรภ์ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ มีโอกาสเจอกันทางออนไลน์โซเชียล บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ มีแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงบุตรหลานบริวารจะให้โชคนะคะ ถามบุตรหลานบริวารนะคะ เอาเลขจากบุตรหลานบริวารมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข1602นะคะ1602ค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ คิงดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ การงานนะคะ มุ่งมั่นนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ทีมเพจผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ งานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะประเภทของ อาหารเสริมนะคะ ประเภทเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ โดดเด่นนะคะ ผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ6ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าๆนะคะ จะกลับมาลูกค้าประจำไม่ห่างหายไปไหนนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะ กลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะนะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ เพื่อนเก่าๆลูกค้าเก่าๆสถานที่เก่าๆนะคะคิงเหรียญนะคะ การเงินดีมากนะคะนะการเงินช่วงนี้นะคะ ของคนวันพฤหัสมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ ใครที่รอคอยการเงินอยู่ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ผู้ชายมักจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามา หรือบางคนนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ วันนี้การค้าการขายนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอายุห่างกันหลายๆปีได้นะคะ โชคลาภนะคะ สมุดเงินเก็บธนาคารจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24เลข0360นะคะ 0360ต่อไป คนศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ2ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ความผูกพันนะคะนะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ5ดาบนะคะ วันนี้คนวันศุกร์นะคะ ใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะบางคนมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะนะเราต้องใจเย็นนะคะ แต่คนวันศุกร์นะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยจะเย็นนะคะ เรียกว่าจะค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ความคิดเป็นใหญ่นั่นเองนะคะ เราก็ต้อง อย่าใจร้อนนะคะ3ดาบ3ดาบ5ดาบระวังคำพูดวันนี้นะคะ ระวังอารมณ์ ระวังความรู้สึกนะคะ ความอารมณ์ร้อนความใจร้อนนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่ม ระวังคำพูดของเรานะคะ ไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่ง เรียกว่าพร้อมบวกนั่นเองนะคะ8ไม้เท้านะคะ งานเยอะทำงานสากกะเบื่อยันเรือรบนะคะนะภาระการงานเข้ามาให้เราต้อง เคลียร์นะคะนะปัญหาหลายๆอย่างนะในเรื่องของการงานนะคะ แต่ยังไงเราก็ขอเราเงียบขอเรานิ่งนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะ ไปได้ด้วยดีนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจติดขัดเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มักจะเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ ยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะนะคนวันศุกร์ก็ต้องขอให้ใจเย็นนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2538นะคะ2538ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ คิงไม้เท้านะคะ การงานนะคะ นะมีความขยันนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ หรือมีโอกาสเริ่มงาน มีโอกาสทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ 3ถ้วยนะคะนะช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันกับ คนในครอบครัวนะคะ บางคนมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะนะบางคนก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลก็ได้นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเฉลิมฉลองกินทานอาหารร่วมกันนะคะ7ดาบนะคะ การเงินที่รายจ่ายเยอะมักจะหมดไปกับกินทานอาหารนะคะ มักจะหมดไปกับกิเลสความอยากจะได้ของตัวเอง บางคนนะคะ เล่นหวยเล่นหุ้นด้วยนะคะ การพนันสล็อตนะคะนะพวก7ดาบนะคะเขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับการพนันนี่ ค่อนข้างจะเด่นเลยนะคะ10ดาบนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะนะช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ มีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใคร มีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะ มีโอกาสร่วมงานอวมงคลนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพของคนวันเสาร์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพนะคะ ได้ด้วยนะคะ ปวดเข่านะคะ ความรักของคนวันเสาร์นะคะ บางคน เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนยักยอกเรื่องการเงิน บางคนแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามา แต่ก็ต้องดูนะคะ เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มักจะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0370นะคะ0370นะคะ นี่คือดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ